สวัสดีค่ะท่านผู้มีเกียรติและผู้รับฟังทางบ้าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่การถ่ายทอดสดการออกรางวัลของสยามมิตรภาพ ที่นี่สถานที่ออกรางวัลสยามมิตรภาพ ณ ห้องออกรางวัลสำนักงานใหญ่ จะทำการออกรางวัลสยามมิตรภาพงวดประจำวันที่ 30 พฤษภาคม 2565 ขณะนี้จะทำการออกรางวัลของสยามมิตรภาพ รางวัลที่ออกจะมีรางวัลเลขท้าย 2 ตัวล่าง และรางวัลที่ 1 ตามลำดับ อุปกรณ์ที่ใช้ออกรางวัลประกอบด้วย 1. ภาชนะพลาสติกทรงกลม 2. ตลับพลาสติกทึบแสงแบบเกลียวชุดละ 10 ตลับ 3. ลูกบอลหมายเลขที่มีหมายเลข 0 ถึง 9 ชุดละ 10 ลูก ขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่ได้นำอุปกรณ์ออกรางวัลเข้าประจำหลักที่ 1 เจ้าหน้าที่วางลูกบอลทึบแสงบนอุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 1 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่ได้นำอุปกรณ์ออกรางวัลเข้าประจำหลักที่ 2 เจ้าหน้าที่วางลูกบอลทึบแสงบนอุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 2 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่ได้นำอุปกรณ์ออกรางวัลเข้าประจำหลักที่สาม เจ้าหน้าที่วางลูกบอลทึบแสงบนอุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สามเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่ได้นำอุปกรณ์ออกรางวัลเข้าประจำหลักที่สี่ เจ้าหน้าที่วางลูกบอลทึบแสงบนอุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขณะนี้เจ้าหน้าที่ได้นำอุปกรณ์ออกรางวัลเข้าประจำหลักที่ห้า เจ้าหน้าที่วางลูกบอลทึบแสงบนอุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขณะนี้เจ้าหน้าที่ได้นำอุปกรณ์ออกรางวัลเข้าประจำหลักที่หก เจ้าหน้าที่วางลูกบอลทึบแสงบนอุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเจ้าหน้าที่ทำการตรวจลูกยางหมายเลขประจำอุปกรณ์การออกรางวัล ขณะนี้เจ้าหน้าที่ได้ทำการตรวจสอบลูกยางหมายเลขอุปกรณ์การออกรางวัลเสร็จสิ้นแล้ว เจ้าหน้าที่นำลูกยางออกรางวัลเข้าประจำหลักเพื่อสุ่มอุปกรณ์ออกรางวัลเลขท้าย2ตัว ลูกยางหมายเลขประจำอุปกรณ์การออกรางวัลหมายเลขที่1ลูกยางหมายเลขประจำอุปกรณ์การออกรางวัลหมายเลขที่2ลูกยางหมายเลขประจำอุปกรณ์การออกรางวัลหมายเลขที่3ลูกยางหมายเลขประจำอุปกรณ์การออกรางวัลหมายเลขที่4ลูกยางหมายเลขประจำอุปกรณ์การออกรางวัลหมายเลขที่5ลูกยางหมายเลขประจำอุปกรณ์การออกรางวัลหมายเลขที่6 เจ้าหน้าที่ได้ทำการหยิบลูกยางหมายเลขประจำอุปกรณ์การออกรางวัลเข้าใส่ในภาชนะพลาสติกทรงกลมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จากนั้นเจ้าหน้าที่จะหมุนภาชนะพลาสติกทรงกลมให้ลูกยางคละกัน เพื่อหยิบลูกยางหมายเลขประจำอุปกรณ์การออกรางวัลขึ้นมาครั้งละหนึ่งหลัก ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใดออกรางวัลเลขท้ายสองตัว จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งในการออกรางวัลเลขท้ายสองตัว ต่อมาเจ้าหน้าที่จะหมุนภาชนะพลาสติกทรงกลมให้ลูกยางคละกันอีกครั้งหนึ่ง เพื่อหยิบลูกยางหมายเลขประจำอุปกรณ์การออกรางวัล ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใดออกรางวัลเลขท้ายสองตัว จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สามในการออกรางวัลเลขท้ายสองตัว จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งและอุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สามออกรางวัลเลขท้ายสองตัว โดยเจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลให้ลูกบอลหมายเลขคละกัน เมื่อลูกบอลหมายเลขคละกันดีแล้ว เจ้าหน้าที่จะทำการหยิบลูกบอลหมายเลขและนำลูกบอลหมายเลขมาเปิดตลับทึบแสงเพื่อแสดงหมายเลขต่อไป ต่อมาเจ้าหน้าที่ได้ทำการหมุนภาชนะพลาสติกทรงกลมใส่ลูกยางให้คละกันอีกครั้งหนึ่ง เพื่อขยับตำแหน่งเจ้าหน้าที่ประจำหลักในการออกรางวัลที่หนึ่ง หมายเลขที่ออกจะเป็นหมายเลขประจำหลักสำหรับเจ้าหน้าที่ยืนประจำหลักในการออกรางวัลที่หนึ่ง หมายเลขที่ออก 4 เจ้าหน้าที่คนที่หนึ่งจะยืนประจำหลักที่สี่ในการออกผลรางวัล และเจ้าหน้าที่ทั้งหมดจะยืนประจำหลักของตนเองตามลำดับต่อไป ต่อมาเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยจะตรวจสอบอุปกรณ์ที่ใช้ในการออกรางวัล ด้วยเครื่องตรวจโลหะแบบมือถือ หากตรวจพบโลหะ อุปกรณ์จะส่งสัญญาณเสียงพร้อมแสดงสัญญาณไฟกระพริบสีแดง เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเข้าตรวจสอบอุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง หลักที่สอง หลักที่สาม หลักที่สี่ หลักที่ห้า และ หลักที่หก ขณะนี้ได้ตรวจสอบความเรียบร้อยของอุปกรณ์ออกรางวัลเสร็จสิ้นแล้ว ต่อไปเจ้าหน้าที่จะแสดงลูกบอลหมายเลขว่ามีหมายเลขครบถ้วนหรือไม่ ก่อนบรรจุลงในตลับทึบแสงแบบเกลียว แล้วนำลูกบอลหมายเลขใส่ลงไปในอุปกรณ์ออกรางวัลภาชนะพลาสติกทรงกลม ทั้ง 6 หลัก ครั้งละ 1 ลูก เจ้าหน้าที่ทำการเปิดอุปกรณ์ออกรางวัล หมายเลข 1 เจ้าหน้าที่ทำการเปิดอุปกรณ์ออกรางวัลหมายเลข 2 เจ้าหน้าที่ทำการเปิดอุปกรณ์ออกรางวัลหมายเลข 3 เจ้าหน้าที่ทำการเปิดอุปกรณ์ออกรางวัลหมายเลข 4 เจ้าหน้าที่ทำการเปิดอุปกรณ์ออกรางวัลหมายเลข 5 เจ้าหน้าที่ทำการเปิดอุปกรณ์ออกรางวัลหมายเลข 6 เจ้าหน้าที่ทำการเปิดอุปกรณ์ออกรางวัลหมายเลข 7 เจ้าหน้าที่ทำการเปิดอุปกรณ์ออกรางวัลหมายเลข 8 เจ้าหน้าที่ทำการเปิดอุปกรณ์ออกรางวัลหมายเลข 9 เจ้าหน้าที่ทำการเปิดอุปกรณ์ออกรางวัลหมายเลข 0 เจ้าหน้าที่ได้ทำการแสดงลูกบอลหมายเลข 0 ถึง 9 ครบถ้วนทุกหลักแล้ว จากนั้นเจ้าหน้าที่จะทำการปิดอุปกรณ์ออกรางวัลภาชนะพลาสติกทรงกลม ตามลำดับต่อไป ต่อมาจะทำการออกรางวัลเลขท้าย2ตัว เจ้าหน้าที่จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่1และอุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่3ออกรางวัลเลขท้าย เจ้าหน้าที่ทำการหมุนภาชนะพลาสติกทรงกลมให้ลูกบอลคละกัน เมื่อลูกบอลคละกันดีแล้ว เจ้าหน้าที่ทำการหยิบลูกบอลหมายเลขและแสดงหมายเลขต่อไป รางวัลเลขท้าย2ตัวเลขที่ออก 8 6 ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลเลขท้าย2ตัวเลขที่ออก 8 6 ต่อมาเจ้าหน้าที่จะทำการออกรางวัลที่1 เจ้าหน้าที่คนที่1จะยืนประจำหลักที่4ในการออกผลรางวัล และเจ้าหน้าที่ทั้งหมดจะยืนประจำหลักของตนเองตามลำดับต่อไป เจ้าหน้าที่ได้ทำการหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลภาชนะพลาสติกทรงกลม ให้ลูกบอลหมายเลขคละกัน เมื่อลูกบอลหมายเลขคละกันดีแล้ว จะทำการออกรางวัลที่1 ขณะนี้ลูกบอลหมายเลขในอุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 5 ได้ทำการเปิดออก จะทำการหมุนภาชนะพลาสติกทรงกลมใหม่อีกหนึ่งครั้ง ขณะนี้เจ้าหน้าที่ได้ทำการหมุนภาชนะพลาสติกทรงกลมหลักที่ 5 ให้ลูกบอลคละกัน เมื่อลูกบอลคละกันดีแล้วจะทำการออกรางวัลที่ 1 รางวัลที่ 1 เลขที่ออก 089 519 ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลที่ 1 เลขที่ออก 089 519 ต่อไปนี้เป็นการอ่านทวนผลรางวัล การออกรางวัลสยามมิตรภาพ งวดประจำวันที่ 30 พฤษภาคม 2565 รางวัลที่ 1 เลขที่ออก 089 519 รางวัลเลขท้าย 2 ตัวเลขที่ออก 8 6 ขณะนี้เจ้าหน้าที่ได้อ่านทวนผลรางวัลสยามมิตรภาพให้ฟังอีกครั้งหนึ่งแล้ว ที่นี่สำนักงานใหญ่สยามมิตรภาพได้ทำการออกรางวัลประจำงวดวันที่ 30 พฤษภาคม 2565 เสร็จสิ้นแล้ว เจ้าหน้าที่ขอยุติการถ่ายทอดเสียงและการถ่ายทอดสดแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ